ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับวันนี้ผมพามาชมปลาช่อนสีสวยงามนะครับ ร้าน The Aquarium เช่นเดิมนะครับ นะครับ The Aquarium Thailand นะครับ อี พี ที่สิบนะครับ เดี๋ยวไปสวัสดีเจ้าของเหมือนเดิมนะครับ พี่แอ๊กของเรานะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ อี พี สิบแล้วนะ
อี พี สิบแล้วนะครับ
มาไกลเหลือเกินนะครับ อ่ะ
ครับผม
ตู้แรกวันนี้ present ตู้ไหนก่อนครับ
present เราเรามาสวัสดีเจ้าของร้านกันก่อนก็ได้
อ่ะเจ้าของร้าน โอ้ครั้งก่อนร้านนู้นก็ลองกองใช่ไหม ลองกอง
<laughs> อันนี้เป็นนายแบบครับ อันนี้เป็นนายแบบ
อันนี้ในแบบนะ โอเค
นี่อันนี้ลูกค้ามาให้ เรียกว่า ปลาปลอมนะครับ
อ้าวสวยมาก อันนี้ปลาเหลืองนี่ Yellow Sentarum
ใช่ครับก๊อปไลน์มาเลย
อ่า
มีเลขเก้าด้วย
อ่าเห็นป่ะ Yellow Sentarum สวยมาก สวยมาก แล้วคลาสสิกนะ เป็นไม้ด้วย
<laughs> ครับผม ถ้าสนใจสั่งสั่งได้นะครับลูกค้าลูกค้าทำทำไว้อยู่
อ่า ครับผม นี่โหเล่นกันด้วยเห็นป่ะ
เอาไว้ล่อปลาครับ
คือเอาไว้ล่อปลา ล่อปลาให้เขาคึก
ใช่ ใช่ครับ
คึกแล้วเขาจะขับสีขับศักยภาพในตัวเขาออกมาอย่างนี้นะฮะ สวยมาก
สวยนะครับ เป็นงาน
สวยฮะ
งานไม้สักนะครับ
อ่าดีครับ ปลาก็นึกว่าปลาช่อนจริงด้วย
โอเค ใช่ใช่
นะฮะนี่
ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่
อ่า อย่างตัวนี้พอจะบอกสินสอดน้องได้ไหม
ตัวนี้บอกไม่ได้
บอกไม่ได้หลังไมค์ดีกว่านะ
ได้ได้ขอเป็นหลังไมค์แล้วกัน
เออหลังไมค์ดีกว่าอ่าหลังไมค์มาดูด้านนี้นะสวยมาก โอ้โห เนี่ยครับ เลนมารูปังการาบันนะครับ หรือปังการาบุนนั่นเองตามอินโดเรียกนะ เนี่ย โอ้โห เนี่ย คิดดูสิครับ ถ้าเราให้กุ้งชิ้นหรือว่าให้กบ กบลูกกบอะนะ ลูกกบแช่ การกินเขาจะมีความสุขขนาดไหน นะ แบบปรับ หืม หนอนอย่างเงี้ย โห ตรงนี้สวยมากครับ ตู้เดี่ยวๆใหญ่ๆนี่สุดยอดเลยนะ อืม อ่ะ ต่อมาครับผม
โอ้
ตู้ต่อมาด้านล่างครับ อ่ะ อันนี้น้องจะ drop หน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านะครับ
คือมันมันเริ่มจาก ไอเดียว่าผมอะอยากให้สองตัวเนี้ยรวมกัน
ครับผม
ครับผม แล้วก็
คือเขาคนละเพศหรือเปล่า
ใช่ครับ อันนี้ตัวผู้อันนู้นตัวเมีย
อ๋อ โอเคครับ อ๋อ ปลาตัวเมียก็สีสวยได้นะ ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องตัวผู้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับ อ่า drop ลงแต่ แต่เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ รอเขาปรับตัวอารมณ์ดีๆนะครับ
คือใส่ไปแล้วโดนผู้หญิงตบครับผมหัวแดนเลย
ผู้หญิงตบเลยเป็นสาวสวยด้วย สาวสวยไม่ยอมนะ สาวสวยไม่ยอมนะฮะ
ก็เลยเจ็บตัวครับพอเจ็บตัวคราวนี้สีเขาก็เลยเครียดไปเลย
อ่า เข้าใจครับผม มามุมนี้เป็นอะไรครับผม
อันนี้เป็น Aurantimaculata
อ่า ออนติมาคูต้านะฮะ
พอดีเพิ่งย้ายมาจากบ้านไม่รู้ว่า
นี่ โอ้ย เอ๊ะ ตัวนี้ออกนอกตู้อีกแล้ว
<laughs> ไม่รู้เขาจะขู่หรือเปล่า
จะจะ จะขู่หรือจะกลัวเพราะตัวใหญ่นะ ตัวนอกตู้ใหญ่ อ่ะ Aurantimaculata นะฮะ
ครับผม
สวยมาก
อันนี้ก็เป็นตัวโด่งดังโด่งดังของโลกตัวหนึ่งครับ
ครับผม ไซส์ก็ประมาณฟุตหนึ่งได้
ตัวเต็มที่เหรอครับ
เต็มที่เท่าไหร่อะฟุตหนึ่งได้ไหมหรือเกินนิดๆ
อุ้ยเกือบเกือบสองฟุตเลย
เกือบสองฟุตนะอ๋อใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นเป็นปลากั้งที่ใหญ่อันดับสองของโลกครับ
อ่า ใหญ่นะ ถือว่าเป็นปลาที่ใหญ่
ใช่
เพราะว่าส่วนตัวแบบพี่เห็นเต็มที่ก็ฟุตกว่าๆก็ถือว่าใหญ่อะนะ แล้วมันจะล่ำเนี่ยล่ำตัวหนาเลย
ใช่
พวกนี้ชอบน้ำเย็นๆด้วย
ใช่ครับก็ควร
น้ำเย็นจะดีนะฮะ
ควรมีพัดลมนิดนึงนะครับ
มีพัดลมหรือว่าห้องแอร์ก็ได้นะฮะ เลี้ยงที่ห้องทำงานใช้ห้องแอร์สบายเลย
โอ้ถ้าเลี้ยงห้องแอร์สบายเลยครับ
อ่ะอย่างนี้พอจะบอกราคาน้องได้ไหม
อันนี้ถ้า season เนี้ยสองพันห้าครับราคาจะขยับขึ้นมานิดนึง
ครับ อ่าครับผม สองพันห้านะ
ครับผม
ปลาขาดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือมันเป็น last season แล้วครับ
อ่าครับผม ซีซั่นสุดท้ายแล้วนะ อ่าตู้ต่อมาครับผม
อันนี้ทุกคน อยู่ไหนเนี่ย <laughs> ยังวน
อ่าอยู่นี่อยู่นี่ฮะอยู่นี่
โอเค อันนี้คือ Channa เอส พี Fire Eye ครับ
อ่า Fire Ice โอ้หางแดงแป๊ดนะเกล็ดแดงด้วย โอ้แดงมากครับ สวยมาก อืม อ่าราคาครับอันนี้
อันนี้เก้าร้อยครับ
เก้าร้อยไม่แพงนะไม่แพง
ใช่
อ่ามาดูตรงนี้ต่อนะฮะ ต่อมาครับผม
ครับ
อ่านี่ฮะ
ก็ยังเป็นเป็นไฟไออยู่นะครับ
สวยๆเลยนะครับ ครับผม
อ่าแต่พวกนี้ผมผมจะฟอร์มไว้ค่อนข้างเยอะแล้ว
อ๋อตัวนี้สวยนะ ฟอร์มดีมากนะ สวยมาก อืม แดงแป๊ดเลยนะ แดงแป๊ดเลยฮะ ถ้า คือตัวเขาแดงอยู่แล้ว เราก็ใช้ไฟช่วยด้วย
ใช่ครับ
สีเขาก็จะเด่นขึ้นนะฮะ
คือ point point ที่ต่างจากปลากั้งบ้านเราก็คือลองลองสังเกตดีๆนะครับแก้มแก้มเขาจะเป็นสีแดงครับที่ใต้ตา
อ่าครับ อ๋อ นี่นี่นี่เขาจะมีแดงแดงนี่
อ่า
แดงใต้ตาเลย
ใช่ครับ
ตรงนี้ซ้ายขวานะ
ใช่ครับ
รอบๆไปซ้ายขวาครับ อ่าดูใกล้ๆ โอ้สวยมากครับ Fire Ice นะครับ
ผมผมเป็นแผลนิดนึงครับผม
นี่ฮะ เป็นธรรมดาครับ เลี้ยงปลากระโดดอยู่ฮะ เป็นธรรมดา นี่ฮะ โอ้สวยมาก อ่ะดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ
ตัวนี้ก็คึกหน่อย
นี่ฮะสวย นะฮะ โอ้คึกนะฮะ นี่โหคึกมาก ชอบตัวไหนก็มานะ อ่ะ แล้วก็มีมุมนึงนี่ มุมสุดท้าย ตู้ก่อนสุดท้ายจะคึกมาก สองตัวนี้สวยมาก ตัวนี้คึก ตัวนี้หัวเป็นแผลเดี๋ยวก็หายรอแป๊บนึงนะ อ่ะ รอให้เขาฟื้นหน่อย อ่ะ เดี๋ยวมุมต่อมาครับผม อ่ะครับ ครับ ต่อมาคือ Micropelis อันนี้ชะโดนะครับ
ใช่ครับเป็นเป็น xanthic ครับ
Axanthic นะ
ใช่
ก็พวกตัวตัวขาวตาดำป่ะ
เป็นเป็นเอ่อเหมือนลอกดีกว่า
ลอกดีกว่านะ อ่ะประมาณนั้นนะ
ใช่ครับ
อ่ะ อย่างนี้พอจะบอกสินสอดน้องได้ไหม
สามพันห้าครับ
สามพันห้า
ครับผม
อ่า โอเคครับ สามพันห้านะครับ นี่ถ้าขุดให้ล่ำหน่อยสวยนะ
ใช่ตอนแรกลูกค้าเอาแล้วไงผมรอส่งออกอยู่ก็เลยลดราคาไป
อ๋อ อ๋อ เข้าใจครับ อ่ะ เดี๋ยวมาอีกตู้หนึ่งนะฮะ อันนี้ปลาปอดอะไรเนี่ยเผือกมากเลย
อันนี้เป็น Aethiopica ของพิคัสครับ
โอ้โห สุดยอดอ่ะขอชื่ออีกทีนะดูดิจะเหมือนเดิมไหม
เอทิ โอปิคัสคองกีคัสครับ
อ๋อประมาณนี้นะอ่ะโอเคครับ
ใช่ครับ ก็คือคือ เอ ที มันมีมีสามตัวครับมีเอทีเอ
<laughs> อ่าครับผม
ทีแล้วก็ เอ ที คองกีคัสแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้
ไอตัวนี้เป็นคองดีทัศน์นะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคฮะปลาปอดเอธิโอเปียแหละ
ใช่ใช่คือมันแบ่งเป็นสามตัวครับพี่
แล้ว ครับผม
ไอเอทีที่เนี่ยสองเมตร
อ่าฮะ
ลายลายจะไม่ค่อยเยอะหน่อยลายขาว
อ่าครับผม
แล้วก็ตัวที่เราเรียกกันว่าปลาปอดลายหินอ่อน
อ่าครับ
อ่าอันนี้คือเอทีคองกีคัส
อ๋อครับผม
ใช่ใช่คือตัวนี้เลยอันนี้ตัวได้เมตรหนึ่ง
อ๋อเม็ดนึงเลยนะโอ้โหอลังการมากอันนี้ถือว่าเป็นอัลไบโน่ไหม
ใช่ครับเป็นเผือกตาแดง
เนอะเป็นเผือกตาแดงด้วยตาแดงจริงเลยนี่เห็นไหม
ลองลองซูมซูมเห็นไหมครับ
น่ารักฮะได้ครับอ่ะนี่ เห็นไหมนี่น่ารักมาก
<laughs> โอเคโอเคครับ
เนี่ยน่ารักมากฮะ อ่ะต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนเดิมกันใช่ไหม
อันนี้จะเป็นโดโรไอครับเป็นแอฟริกาเหมือนกัน
โดโลไอ เป็นแอฟริกานะเป็นโดโลไอ
ครับผม
โอ้สวยมากฮะ
แอฟริกามีหลักๆสักสี่ตัว
อ่าครับผม
ครับผมมีเอทิมีแอนเคน
ครับ
แล้วก็โดโรไอแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
อ่าครับผม
amphibious จะอยู่เคนยา
อ๋อ
ครับผม
ไอตัวโดโลไอเนี่ยคืออย่างตัวเนี้ยเป็นเผือกด้วยราคาเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองอ่ะแล้วตัวเมื่อกี้ครับอ่ะลืมถามราคาตัวเมื่อกี้
<laughs>
ตัวนี้พอบอกได้ไหม
เอาแบบเอาแบบราคาสมาชิกเลยไหม
อ่าครับผม
สองหมื่นห้าพอ
ตัวนี้สองห้าพอนะจบเลยนะ
ผม
อ่าขอบคุณครับอ่ะ ส่วนตัวนี้โดไอสองสองนะ
ครับผม
อ่ะมาดูนี่เลยครับซักเกอร์ L ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ใช่ครับตอนแรกตอนแรก
โดนขายไปแล้วต้องมีปลายนี้โดนขาย
มีแอนเคนเผือกอยู่ครับ
อ่าครับผม
อันนี้ก็ใส่ใส่ไฟไอไว้เล่นๆตัวหนึ่ง
อ่านี่ฮะมีนี่นี่อ่ามีนี่ดีกว่าดีกว่าตู้ว่างนะ
<laughs>
อ่าโอเคเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
โอเคครับ
อันนี้เป็นปลาไรสั้นน้ำเนี่ยแนวช่อน
เอาลองลองถามถามผู้จัดรายการบ้างครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก
เท่าที่ดูน่าจะเป็นชะโดสั้นป่ะครับ
เป็นช่อนนาครับ
ช่อนนาป่ะอ่าโอเคช่อนนานะ
ใช่เป็นสเตต้าธรรมดาเลย
อ๋อสเตียต้าธรรมดา
ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่เผือก
ไม่ใช่เผือกด้วย
อ่าโอเคครับช่อนนาธรรมดานะอ่าโอเคครับนี่ น่ารักนะตัวตุ้ยนุ้ยนะ
ตัวตัว
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับนี่
สองพันแปดรวมส่งครับ
สองแปดรวมส่งนะช่อนนาสเตียต้านะ Channa striata บ้านเรา อ่าต่อมาตัวนี้ครับเหมือนกัน
อันนี้ลูกค้าจองไปแล้ว
อ่าอันนี้คืออะไรเอ่ย
ไม่รู้ไม่รู้จะเห็นไหม
สเตียต้าป่ะฮะเหมือนกันใช่ใช่สเตียต้า
ใช่ครับ
นี่ฮะอ่านี่
โอ้ตัวเล็กเล็ก
น่ารักเห็นไหม
ใหญ่กว่าเม็ดถั่วเขียวหน่อยครับ
อ่าฮะน่ารัก ไปบ้านใหม่อะนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าจองแล้วจองแล้ว อ่าต่อมาตัวนี้ครับอุ้ยตัวนี้สีสวยมาก
อันนี้เป็น Asiatica Platinum ครับ
อ่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนไฟนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่าครับผมตัวนี้ครับ
มี
Asiatica Platinum
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับผมโห เดี๋ยวนี้มี plat ด้วยอ่ะนี่นี่มางี้ละ
นี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้อ่ะอันนี้เท่าไหร่ครับทางบ้านสนใจปลาแปลก
สองพันห้าครับ
สองพันห้าเท่านั้นนะ โหสวยมาก
เดิมเดิมตัวนี้น่าจะเป็น red spot ครับ
Red Spot นะแต่เป็น Platinum Asiatica Platinum นะ
ใช่ครับ
อันนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมฮะด้านนี้เหมือนกัน
ใช่ครับด้านซ้ายตัวผู้ด้านขวาตัวเมีย
อ่านี่ฮะเหมือนกันนะ
กลัวกลัว
กลัวกลัวไม่ได้เอาเท่าที่ได้พอนะฮะ อันนี้ฮะ อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
หาเม็ดด้วยนะครับ
อ่าต่อมานี่ปักเป้านะครับปักเป้าเอ็มบูป่ะครับ
ฟาฮาก้าครับ
ฟาก้านะตัวนี้ฟาก้า โหตัวสวยมากเลยนะเหลืองอ่อยเลยนะ
เอ๊ะเมื่อกี้ผมไปไหนนะ
อืมสวยนะสวยมากฟาก้า อ่าจะโชว์อาหารเม็ดด้วยนะตัวนี้กินอาหารเม็ดนะ
ผมไม่รู้นะหายากหรือเปล่าแต่ที่ผมเลี้ยงผมก็ไม่ค่อยมีนะครับ
อ๋อ นี่กินอาหารเม็ดโอ้โหง่ายมากเลยอ่ะฟาก้า อ่ะอย่างตัวนี้เท่าไหร่ครับน่ารักมาก
สามพันห้าครับเป็นตัวเมียนะครับเป็นไข่แล้ว
สำหรับ ตัวเมียด้วยโอ้โหน่ารักมาก
ถ้าใครมีตัวผู้ก็
ลองเอาไปผสมได้เลยนะ
ได้ครับ
โอ้โอเคครับโอ้น่ารักมาก อืม ฟาก้านะนี่ อ่ะเดี๋ยวมาตู้ต่อมาน่ารักน่ารัก
อันนี้เลย
มีไหมฮะ
มีครับมีเป็นเป็น
อ่าโอเค
งูเห่าแดงอยู่
อ่าขออนุญาตดูนะฮะดูด้านนี้ อ่านี่อยู่นี่ฮะน้องอยู่นี่
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ช่อนงูเห่าแดง
ใช่ครับอินโด
ของประเทศอะไรครับอินโดนะ อ่าอย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
นี่สองพันห้าครับ
สองพันห้านะ นี่นอนหลบอยู่ อ่าต่อมาดูโต้นี้ครับเจ้าตัวนี้อะไรเอ่ยสวยมาก
อันเนี้ยเป็นปลาที่ตอนแรกเตรียมไว้ประกวดครับตอนนี้
อ่า
ไม่รู้ว่างานประกวดเขาคุยกันถึงไหนแล้ว
อ่าครับผม อันโอ้อันนี้เป็นงูเห่าป่ะฮะ
เป็นข้าหลวงครับ
ข้าหลวงนะ
เป็นเซเมียรันทัวเหลือง
อ๋อไซมันทัวเหลือง รอสีเขาขึ้นนะครับ
จริงๆเหลืองวัดเลยนะครับ
อ่าใช่เพราะว่ามันค้ำไปเมื่อกี้ไงเลยเลยสองจิตสองใจคล้ายงูเห่า แต่คราวนี้ดูรู้แล้วฮะ โอ้สวยมากครับ อ่าเดี๋ยวตู้ต่อไปครับอ่าด้านในมีไหมอันนี้
ขายขายไปแล้ว
อ่าขายไปแล้วอ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะนี่เซวันทัวร์นะ yellow อ่าต่อมานี่คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็น Aurantimaculata ครับเหมือนด้านนู้นเลย
อ่าออเรนติมาคูราต้าเหมือนด้านเมื่อกี้แต่ตัวนี้โตขึ้น
แต่ตัวเนี้ย จะเป็น no bar ครับ
อ่าครับผม
no bar คือ
ไม่มีลายขาว
ไม่มีลายเหลืองอ่าใช่ใช่
อ๋อไม่มีลายเหลืองนะโอเคครับ
จะเป็นกระดำๆแบบนี้ ตอนนี้กำลังนิยมครับเพราะว่าเขาจะคล้ายกับปาก้าที่มีสีค่อนข้างเยอะหน่อย
อ๋อครับจะเป็นแบบดำดำตรงนี้สนิทใช่ไหม
ใช่ครับคือลายเหลืองข้างตัวปกติเขาจะเป็นบาร์เหลืองๆใช่แต่
อ่าจะเป็นบาร์เหลืองขั้นแต่อันนี้ไม่มีบาร์มีแต่ลายจุดจุดจุดอ๋ออ่าอ่าดูนี่โอ้สุดยอดนะตัวนี้ก็เป็นกลุ่มปลา
ไม่มีเลย ใช่ครับ
Channa Aurantimaculata ที่พิเศษได้ไหมถือว่าพิเศษนะ
ใช่ครับ
อ่ะอย่างตัวนี้น้องราคาเท่าไหร่ครับ
ในหลักไหนครับ
หลังไม้ดีกว่าเนอะไม่มีบาร์เหลือง
ใช่หายากมากหายากมาก
โอ้ไม่ธรรมดามาก นะฮะ อ่ะต่อมามาดูด้านนี้นะฮะ
ผม
เป็นสจวตนะครับสจวต คาเบียอลองนะก็คือกินอาหารเม็ดละร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะมาดูด้านนี้
ผม
โอ้นี่เยอะมากฮะ อืมสวยนะ นะครับพี่ลอง
ไม่แน่ใจว่าให้ตอนนี้จะทานหรือเปล่า
อ่าครับผม อ่ะหย่อนหันเม็ดไปเดี๋ยวแอดไปไกล
<laughs> ปกติเขาจะกินเป็นเล็กกว่านี้ครับ
ๆอ่าครับผมเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นึกว่าหนอนนึกว่าหนอนอ่านึกว่าหนอนนึกว่าหนอน นะนึกว่าหนอนนะ มาแล้วมาแล้ว กินอยู่นะครับถ้าขึ้นอย่างนี้รู้เลยว่ากินอาหารเม็ดจริงๆเป็นที่คาริหักนะเนอะ
ใช่ครับ
หักครึ่งหนึ่งก็ได้จะดีกว่านะครับ
แต่ปกติผมจะให้เป็นเป็นซากิตัวเม็ดจมอะครับ
อ๋อซากินะ นี่กินว่าเห็นนะเต็มเปาเลยเต็มเปาเลย
<laughs>
โอ้เก่งมากครับตัวนี้ อ่ะต่อนะครับตัวนี้โอ้ตัวนี้ปลาแปลกมากเลยอ่ะ อันนี้ที่ดังใน TikTok เป็นปลาที่นี่เปล่า
ใช่ครับ
โอ
ตัวนี้เลย
้ ปลากัดลายจุด
<laughs> ปากกาจีนปากกาจีน
อ๋อปลากัดจีนนะโอเคล้อเล่นนะปลากายหางยาวทำไมเขายาวอย่างเงี้ยมากครับ
อันนี้เป็นลองฟินครับ
เป็นลองฟินคีบยาวนะโอ้เขายาวมากเลยครับ
ใช่ หายากนิดนึง
อืมไม่ธรรมดานะ เป็นลองฟินมาก อันนี้พอจะบอกสินสอดได้ไหมน่าเก็บมากเลยอ่ะ
แปดพันห้าครับ
แปดพันห้านะครับ ครับ ปลาช่อนสวยนะลูกค้าความสนใจนะครับ อันนี้ดูปลาช่อนเห็นไหมนี่เห็นไหมลูกค้าทึ่งสตันเลยนะเห็นไหมปลาช่อนสวยมาก
อันนี้
เป็นช่อนสีสวยนะ
สี่หมื่นห้า ลูกเออมีใครมีพันแปดครับอีกร้านหนึ่งเดินเดินไปได้เลยครับ
ใช่ฮะซื้อซื้อรูปไปปั้นก็ได้ครับ
ใช่ครับ ร้านเดียวกันร้านเดียวกันใช่
อ่ะ เดี๋ยวให้คุณแฮกไปขายของก่อนอ่ะโอเคครับ นี่ฮะ อ่า อ่ะต่อมาตู้นี้ Channa Argus นะครับนี่นะฮะเป็นปลาช่อนจากประเทศจีนนะหรือว่าที่เขาเรียกว่าพวก Northern นะครับ นี่อันนี้เป็นแบบธรรมดาครับไม่ใช่ albino นะ
ใช่ครับเป็น normal เลย
Channa Argus สวยมากอันนี้เป็นลูกนอกของอเมริกาป่ะฮะ
ใช่ครับ
สวยนะ อเมริกาลายเขาจะดำเข้มๆแบ่งดีนะ
จริงๆแล้วพื้นเพมาจากจีนนั่นแหละครับแต่ไประบาดอยู่ที่นู่น
อ่าครับผม อ๋อ
<laughs>
ได้อากาศดีๆป่ะอากาศที่อเมริกากลายพันธุ์หน่อย สวยนะดูดู pattern เขาไปเอ้ยอ่ะ เนี่ยดูตัวนี้ดิ
คือพวกนี้จะแบบอยู่ได้อุณหภูมิค่อนข้างกว้างครับคืออยู่เย็นก็ได้อยู่ร้อนก็ได้
อ่าครับ อืมโอเคครับเย็นก็ได้ร้อนก็ได้นะอึดอึด
ที่ชะโดไม่ได้ไม่ได้ไปเก๋าอยู่ที่นู่นเพราะว่าชะโดอยู่เย็นไม่ได้
อ่าครับผม
หน้าหนาวเขาทนไม่ไหว
อ๋อไม่นั้นเสร็จแล้วนะเพราะว่าพวกนี้ตัวใหญ่มากนะตัวใหญ่นะฮะใหญ่ล่ำด้วย
ใช่ครับแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยเลือกกินเท่าไหร่
อ่าเป็นแบบเป็นปลาเกมด้วยนะ
บาง
ในการตกจริงๆตกปลาเกมได้เลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าเขาเขาต้องการกำจัดอยู่
แต่บ้านเราเลี้ยงสวยงาม อ่าเพราะมันเยอะไประบาด อ่านะครับอ่านี่อันนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะนี่
อันนี้พันห้าครับ
พันห้านะสวยๆนะ นะครับนี่ใส่เหมือนปลากระสงบ้านเรา
ผมว่าโหดกว่านะ
โหดกว่านะอ่าโอเคฮะอ่ะ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
ยาวๆเงี้ยผมว่าเฉยๆมันเพี้ยนเพี้ยนไปหน่อย
ถ้าถ้าจะเก็บต้องเก็บวงๆอย่างนี้นะสวยๆนะอ่ะโอเคครับสนใจมาได้เลยเข้มๆนะแบ่งชัดเจนนะ
อ่าใช่ครับ
ที่บอกว่าเหมือนอเมริกาเขาบีดมาดีนะ
ไม่ได้บีบครับพี่มันมันเป็นระบาดครับพี่
อ่ะ ออกนี่ออกรูปมาเองเขาจับมาใช่ไหมไม่ได้บีดเลยนะอ่ะโอเคเขาไม่ได้
ใช่จับมา ใช่ครับเขารังเกียจมันมากๆครับตัวนี้คือตัวที่ทำให้ปลาช่อนเข้าอเมริกาไม่ได้นะ
ไม่ อ๋อเข้าใจครับ เขาตกมาเขาหั่นเอาไปทอดเลยนะ
ใช่คือก่อนก่อนเข้าไปตกเนี่ยก็มีคนตรวจเข้าไปแล้วออกออกมาก็มีคนตรวจอีกทีหนึ่ง
อ่านะฮะ อ่า อ่าเข้าใจครับ
คือห้ามออกเป็นๆเลย
นะฮะ อ่ะแต่เราเล็กเป็นสวยงามได้นะครับ ก็เหมือนปลาบ้านเราบางทีก็ไประบาดบ้านเขาเยอะเหมือนกันหลายอย่างนะช่อนงูเห่าอะไรเงี้ยอ่านะครับอ่าอันนี้ช่อนงูเห่าไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ อันนี้เป็นข้าหลวงสุราษฎร์ครับของไทยเลย
ขนมโซดาโรของไทยคลาสสิกมาก
อันนี้พักปลาอยู่ยังแบบยังปรับน้ำอยู่เลยครับ
อ่าครับผม
ยังเปื่อยๆยังแบบ
อ่าพักปลาอยู่ไปหูกวางนะ แต่ตัวมาคลาสสิกมากนะ Yellow สุราษฎร์ธานีนะ อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ครับพี่แฮกอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นฉลามหางไหม้แพลตินัมครับ
ฉลามหางไหม้แพลตินัมนะครับเป็นปลา mate ได้นะอันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
ตัวละพันครับ
พันหนึ่งนะแพลตินัมด้วยอ่าต่อมาตัวนี้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ red marulius เหมือนเหมือนกับตู้บนครับพอดีอยู่สองตัวแล้วเขากัดกัน
อ่าครับผม อ๋อครับผม อ่านะครับอ่าอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
สองพันห้า
Red Malureus นะครับสองพันห้า
คือ marulius นี่คืองูเห่านะครับ
งูเห่าอ่าคนละตระกูลกันไม่ใช่มารูไวเดส
ใช่ อ่าถ้า maruloides คือข้าหลวง
อ่า อ่าโอเคครับอ่าต่อนะครับ ต่อมาตัวนี้
อันนี้เป็น
อโลวาน่า
เป็น albino ที่ เดี๋ยวนะ
เป็น translucent ใช่ไหมตัวแบบใสๆโป่งๆใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับคือเราจะรู้จากตาก่อนตาเขาจะเป็นแพนด้าเลยไม่มีไม่มีตาขาว
อ่า อ่าครับผม
เห็นไหมครับ
อ่าครับผม โอ้สวยมากนะ โอ้ อ่าถ้างี้หลังไมค์แล้วกัน
ใช่ใช่
หายากนะหายาก
ครับ เห็นไหมครับตาตาเขาจะไม่มีไม่มีตาขาวเลยครับ
ตาเป็นแพนด้าด้วย เออไม่มีตาขาวครับมันจะเป็น ตาดำกว้างเลย
ใช่ครับ
อ่าตาดำกว้าง
หมดแล้ว
อ่าต่อมามาดูด้านอีกด้านหนึ่งนะฮะ ด้านนี้ขวัญใจหลายคนนะครับ Yellow Sentarum นะครับนี่
ใช่ครับ
อ่ะหลายคนชอบมากนะ Yellow Sentarum มีงี้อีกตัวหนึ่งนะอ่าหลบอยู่ข้างบนอีก
เหลือเหลือน่าจะว่างอยู่แค่สามตัวครับ
อ่าครับผมโตขึ้นมาเหลืองสวยมาก อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะก็พันธุ์เดียวกับเจ้าปลาปอเมื่อกี้ที่มาหลอกตู้นะพันธุ์เดียวกัน
ใช่ใช่ <laughs>
อ่าพันธุ์เดียวกับเจ้าเนี่ยครับเนี่ยพันธุ์เดียวกันเลยเนี่ยกับเจ้าเนี่ย ตู้ฉากขาวไฟทองรับรองสีอย่างนี้แน่นอนฮะสวยมาก
ครับ
อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปครับ นะครับลูกค้าก็สนใจนะปลาช่อนเนี่ยคลาสสิกนะอ่า
ด้านด้านด้านนู้นจะเป็น Red Maru Barito ครับ
อ่า Red Maru
อ่าจะเป็นจะเป็น Maru White Base
ไบโต้นะ อ่าปลาอินโดนะฮะ เป็นช่อนข้าหลวงสีแดงนั่นเองนะเป็นตัวลูกอยู่
มีแค่สองตัวเองครับ
อ่ะอ๋อมันอยู่ตรงนี้อ่ะนี่นี่อยู่นี่อ่านี่ฮะ ขายดีครับ Red Maru Barito นี่สวยนะโตขึ้นมาดำจะเข้มชัดแล้วก็สีจะแดงแดงสดด้วยใช่ลายมันจะเข้มดำปีเลย
เป็นแดงสด ปลาจะค่อนข้างคม
ฮะแล้วก็ทรงแบบกระชับหน่อย อ่ะมาดูต่อนะ Asiatica Red Spotted นะฮะนี้
อันนี้
เนี่ยฮะ นี่สวยนะ อืม
นี่ก็เพิ่งเพิ่งพักเสร็จจากที่บ้านเลยครับก็เพิ่งนำมาลง
อ่าครับผมเนี่ยปลาช่อนมันดูเสน่ห์แบบคือเขาจะดูเหมือนนิ่งๆ แต่พอเขากินเหยื่อที่เขาดุดันนะก็สีสันหลายอย่างอะนะ
ใช่ครับ
มันมันมีเสน่ห์มาก
ก็อันนี้เป็น Red Spot นะครับไม่รู้ลองดู
อ่าครับผม
อี พี เก่าๆได้มันเราเราเคยเล่าเล่าประวัติเขาอยู่
อ่าใช่เคยเล่าไปแล้ว อี พี เก่าย้อนไปดูได้นะ
ถ้าสองตัว
และอย่างเลี้ยงปลาช่อนนะดีคืออะไรป่ะอายุยืนอายุยืนมาก
ค่อนข้างทนครับค่อนข้างทน
ทนมากอายุยืนมากอ่ะโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อมาครับอีกด้านหนึ่งเอา อันอันนั้นเลยครับดูอลังการเลยอ่ะดูด้านบนก่อน นี่โอ้โหดูการจัดไม้นี่ อันนี้ yellow นะครับ
ใช่ครับ ดูสิ
เป็น yellow Yellow Sentarum หรอ
ได้
สุราษฎร์เหรอบ้านเรานะอ่าโอเคครับ
ใช่ ใช่เลยอันนี้ผมผมคัดแบบดีที่สุดเท่าเท่าที่คนจับให้ผมผมทำได้แล้ว
เหลืองมากเลยนะเหลืองมาก อันนี้เป็นปลาป่าเลยป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อปลาป่าจากสุราษฎร์นะโอ้สวยมาก
ก็เลยมีมีความขี้อายนิดนึงครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ฟอร์มยังไม่ได้ปั้นอะไร
อ่าอยู่ป่าอยู่อะไรนะฮะ อันนี้ปล่อยน้องเขาตัวเท่าไหร่ครับคลาสสิกเลยปลาป่าเลยนะ
ตัวสี่พันครับ
สี่พันนะสวยเหลืองเหลืองเหลือง เมืองนอกเขาก็เล่น Yellow สุราษฎร์บ้านเราเหมือนกันหรือเปล่าเขาเล่นนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันมันเหมือน limited ที่บ้านเราเลย
เออนั่นแหละ
ครับเป็น signature ของทางบ้านเรา
อ่าฮะ อ่ะต่อมานะครับ อ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะฮะ มาตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นเจ็ดสีป่ะฮะ
อันนี้เป็น ใช่แล้วถูกต้องนะครับ
เจ็ดสีนะ นี่ พวกไปเฮลลี่นะ
ใช่
นะสวยๆนะครับ
อ้าวมึน
ปรับไหมจะปรับไหมปรับเอาเอาเลยโหยเราก็นึกว่าปรับเลย
เอาเลย เครื่องเครื่องแรงไปไหนแล้ว
เครื่องไม่มีเบรกด้วยเบรกแตก อ่ะอย่างน้องเขาสินสอดเท่าไหร่อันนี้สำหรับคนเลี้ยงตู้เล็กได้
ครับผม ใช่ครับคือ max size เขาได้หกนิ้วเนาะ
อ่าครับผมตู้เล็กได้เลย
ก็ พันเดียว
พันเดียวเท่านั้นนะ
ใช่ครับ
เนี่ย
จริงไซส์เนี้ยก็เริ่มเริ่มจะผสมได้แล้วล่ะ
อ่าครับผม
น่าจะสามสี่นิ้วได้อยู่นะครับ
อ่าครับผม อ่ะต่อมาดูตัวนี้นะ อ่ะตัวนี้ก็
อันนี้จะเถื่อนนิดนึง
อ่าตัวนี้นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็น Blue Andro นะครับอาจจะมี Red ปนอยู่ตัวของตัว
อ่า Blue Andro นะฮะอันนี้
ว่า
เนี่ยมาดูมุมนี้นี่มาเต็มๆเลยเห็นไหมอ่า
นี้ปลาเพิ่งเข้าได้สองอาทิตย์ครับยัง
อ่าครับผม
มึนๆอยู่
อ่าฮะ
อ่าเป็นแบบกันมา
สวยๆนะอ่าราคาน้องเท่าไหร่ครับ
พันหนึ่งเหมือนกันครับ
พันหนึ่งเหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ สวัสดีครับอ่ะตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นสจ๊วตอีกชนิดหนึ่งครับเขาเรียกว่าคาริโอล่าครับ
สจวตนะครับ คาริโอล่านะ เหมือนกันไหม
เออจะต่างจากคาเบียลองคือขอบขอบสีฟ้าเขาจะไม่ไม่เท่ากับคาบี้ครับ
อ๋อ อ่ะมาดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นคาบิอาร่า
คาริโอล่าครับ
คาริโอล่านะตัวนี้สจวตคาริโอล่านะครับ
ครับผม อ่าครับ
อ๋อลายเขาแปลกดีนะมีฟ้าฟ้าด้วย
ใช่ ก็พอๆกัน
คาริโอล่า อ่าฮะ
แต่ผมคิดว่าคาเบียลองสวยกว่านะถ้าถามความรู้สึกนะ
อ๋อโอเคแล้วแต่คนชอบนะ
ครับผม
แล้วตัวนี้เป็นอโลหน้าเงินเลยครับ
เป็นช็อตนิดนึงครับนิดนึง
อ๋อแบบช็อตประมาณเบอร์หนึ่ง่แล้วกันตีไปเบอร์หนึ่ง
ใช ตรงช่วงท้ายครับอุ้ยจะดูออกหรือเปล่าผมยังดูไม่ค่อยออกเลย
อ่าครับผม อ่าครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
โอเคครับ
สุดท้ายปิดท้ายรายการนะครับอ่าฝากถึงผู้ชมทางบ้านครับ
ผม
เอฟ ซี ของ The Aquarium ว่ายังไงดีฮะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับแล้วก็
อ่าครับผม
ช่องของพี่ตั้มด้วยนะครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับอ่าเดี๋ยวขึ้นเพจใช่ครับ The Aquarium นะคิดถึงปลาช่อนสวยงามระดับประเทศต้องคิดถึงที่นี่นะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่าโอเคครับเนี่ยครับ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับบ๊ายบายนี่หล่อเลยเอ้ยสวยสิตัวเมีย สวยเลยนะตัวเมียครับบ๊ายบาย